เมื่อทุกชีวิตต้องเผชิญกับความร้อนที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ด้วย Snake Brand กับพลังความเย็นที่หลากหลาย เราก็เย็นได้เสมอ เราเย็น โลกก็เย็น ยกทัพดับร้อนเย็นครบจบที่ตรางู ใหม่ Snake Brand Sun Care
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดรังแค
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
สูตรที่พัฒนาไปอีกขั้นของ Ensure มี วาย บี จี และ เอช เอ็ม บี ใหม่ Ensure Go Advanced Pro ลองเลย
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ
ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ความสำเร็จ